นี่คือรายการเพื่อนปรึกษา เป็นรายการที่จะนำประสบการณ์ต่างๆมาเล่าเรื่องร้อยเรียงเรื่องราวให้เกิดประโยชน์แก่ผู้ฟังครับ
สวัสดีครับผมแอดมินเพจเพื่อนปรึกษาครับวันนี้ผมอยากจะมาชวนคุยเรื่องเพิ่งรู้ว่าตัวเองในสถานะเมียน้อยจะออกจากตรงนี้ยังไงดีมีคนมาปรึกษาว่าสวัสดีค่ะคือหนูเพิ่งรู้ตัวว่าเป็นเมียน้อยเขาค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าพี่เขาเก่งมากค่ะปิดบังทุกอย่างเนียนซะจนคิดไม่ถึงอาจจะเพราะหลงด้วยค่ะส่วนตัวหนูไม่ได้เป็นคนที่เจอความรักที่ดีสักเท่าไหร่ผิดหวังมาตลอดจนมาเจอคนนี้ค่ะดูแลดีทุกอย่างแบบที่ไม่เคยได้รับมาเลยเรื่องเล็กน้อยเขาก็ใส่ใจหมดพอมาวันนี้หนูมารู้ความจริงหนูเสียใจมากแต่ไม่แน่ใจว่าภรรยาของพี่เขารู้ไหมและคิดว่าถ้าภรรยาเขารู้คงเสียใจมากกว่าหนูเป็นหลายเท่าซึ่งหนูไม่อยากจมอยู่กับอะไรแบบนี้ส่วนพี่เขาก็พ่นคำหวานคำขอโทษสารพัดสิ่งเพื่อที่จะยื้อให้หนูอยู่และอยากขอคำแนะนำและเป็นกำลังใจให้หนูเดินออกมาด้วยนะคะเรื่องความรู้สึกรักนี่มันตัดใจยากจริงๆเลยค่ะหนูไม่กล้าที่จะบอกใครแม้กระทั่งคนในครอบครัวหรือเพื่อนๆเลยค่ะโดยครอบครัวหนูก็ไม่ค่อยอบอุ่นด้วยหนูรู้ตัวว่ามันผิดแต่ไม่อยากเป็นแบบนี้เลยค่ะสิ่งหนึ่งที่เราต้องย้ำเตือนตัวเองก็คือให้เรารีบออกมาจากความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ให้เร็วที่สุดไม่ใช่เราอยู่จนสุกงอมเต็มแก่ให้เราแพ้เขาทุกทางให้เราก็บอกว่าโอเคเราไม่อยากเป็นแบบนี้เลยอีกสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนนั่นก็คือไม่ว่าอะไรก็ตามที่เราทำลงไปหรือเกิดขึ้นล้วนมีเหตุผลบางอย่างอยู่เสมอ ขอให้เราตระหนักรู้ว่าเราเป็นแค่คนธรรมดาคนหนึ่งมีรักมีโลภมีโกรธมีหลงเรามีทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นอารมณ์นอนเนื่องอยู่ในจิตใจ อารมณ์ต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับใจเรามีเหตุผลด้วยกันเสมอ ในวันนี้เราอาจจะหลงวันนี้เราอาจจะรักเขาแต่วันหน้าเราอาจจะมีความรู้สึกว่า ในสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ในชีวิตประจำวันนั่นก็คือเราจะไม่สามารถที่จะเรียนรู้สิ่งสิ่งหนึ่งได้เลยนั่นก็คือความเป็นจริงที่มันเกิดขึ้นรับรู้ว่าสิ่งมีชีวิตที่เราต้องเดินหน้าต่อไปนั่นก็คือสิ่งมีชีวิตที่เราต้องปรับตัวและเปลี่ยนแปลง ในวันนี้ที่เรารักคนคนหนึ่งที่ไม่ใช่เราแค่เปลี่ยนแปลงเองและออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดและถ้าเราสงสารภรรยาคนอื่นจริงๆเราจงรีบเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองได้แล้วตั้งแต่วันนี้อย่ารอช้ารีรอหรืออึดอัดยืดยาดเพื่อให้เรานั้นมีความรู้สึกผิดน้อยลงสิ่งนั้นไม่ควรทำอย่างยิ่งผมไม่ตั้งคำถามขึ้นมาว่าการรู้สำนึกและรู้ความผิดชอบชั่วดีว่าตัวเราเองนี้กำลังทำอะไรอยู่ย่อมเป็นสิ่งที่จำเป็นผมคิดว่าคนเรามีจิตสำนึกอยู่แล้วว่าสิ่งที่เราทำมันถูกหรือผิดสิ่งที่เราทำมันมีเซนส์บางๆกั้นอยู่ว่าเราอาจจะไม่รู้หรือเรารู้ทั้งรู้ผมคิดว่าท่าทีของเขาว่าไม่รู้กับรู้ทั้งรู้นี้ไม่เหมือนกันเลยคนบางคนคิดว่าฉันสมควรได้รับแต่สิ่งดีๆฉันสมควรได้รับแต่สิ่งที่ใช่ จนหลงลืมไปว่าสิ่งที่มันไม่ใช่หรือสิ่งที่มันไม่ดีมันก็บอกเราอีกแง่มุมหนึ่งมาบอกเราว่าให้เราตั้งรับมันให้ถูกและเรียนรู้ว่าชีวิตมันไม่มีแค่มุมเดียวมันมีทั้งสองมุมและทวิลักษณ์อยู่เสมอเรียนรู้ว่าชีวิตเราเป็นแค่ส่วนหนึ่งของธรรมชาติเป็นแค่สิ่งที่มาย้ำเตือนเราว่าให้เราทำบางสิ่งบางอย่างให้ดียิ่งขึ้นถ้าเกิดสมมติเราไม่ปรับตัวเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจะถูกถาโถมอย่างหนักหน่วงขอให้เรารับรู้ตระหนักรู้ในวันนี้ว่าออกจากสิ่งที่มันทำให้เรารู้สึกว่าถึงแม้เราจะรู้สึกดีกับมันแต่มันเป็นความผิดมันผิดศีลธรรมจริยธรรมรวมไปถึงบางทีอาจจะผิดกฎหมายด้วยซ้ำเราก็ต้องรีบออกมาจากตรงนั้นให้เร็วที่สุดนี่ไม่ได้ทำเพื่อใครแต่ทำเพื่อตัวของเราเองหากว่าเรามีความคิดว่าอยากตัดใจจากความสัมพันธ์ที่ถลำลึกไปแล้วก็ลองมองย้อนกลับมา ถามตัวเองว่าเราต้องการอะไรจริงๆในชีวิตสิ่งนี้คือสิ่งที่ผมอยากให้ทุกคนเน้นย้ำกับตัวเองเลยว่าเราเคยถามตัวเองจริงๆไหมถามกันอย่างจริงจังเลยว่าตัวเราเองเนี่ยต้องการอะไรจริงๆในชีวิตเราต้องการที่จะมีความสุขจริงๆหรือเปล่าและสิ่งที่เรากำลังกระทำนี้มันสอดคล้องกับความสุขที่เราควรได้รับไหมถ้าเราคิดเล่นๆว่าเราทำสิ่งใดได้สิ่งนั้นเรากำลังเป็นชู้ในความสัมพันธ์ของคนอื่นเรากำลังรู้ทั้งรู้ว่าแฟนของเรานี้เขามีภรรยาอยู่แล้วเป็นตัวเป็นตนเราจะยังเข้าไปในสิ่งนั้นจริงๆหรือเปล่าถึงแม้การที่เราคบเป็นแฟนกันเรารู้ว่าเขามีแฟนอยู่แล้วเราจะยังทู่ซีดึงดันต่อไปไหมและเกิดสมมติว่าวันหนึ่งเขาตกลงปรงใจกับเราจริงๆให้เราจะกล้ามั่นใจได้อย่างไรว่าเขาจะรักเราและชอบเราอย่างสิ่งที่เราเป็นขนาดกับแฟนเขาก็ยังนอกใจมาหาเราเลยวันหนึ่งก็ต้องนอกใจมาหาคนอื่นนี่เรามองแบบกำปั้นทุบดินแบบมองแบบตรรกะง่ายๆไปเลยเราก็จะมองเห็นว่าคนเราถ้าเรากล้าทำในบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์เช่นเดียวกับสิ่งที่เราทำลงไปหรือได้เข้าไปอยู่ในสิ่งนั้นเขาก็คงไม่แตกต่างเมื่อไหร่ก็ตามที่เขาเลือกเราหรือว่าเขาตัดสินใจที่อยู่กับเราจริงๆคนเราเราไม่มีทางรู้จิตใจคนคนหนึ่งรอให้เขาเลิกกันก่อนดีไหมรอให้เขาหมดรักกันก่อนดีไหมให้เราค่อยคุยกับเขาวันนี้เราจะชอบเขาเราเป็นเพื่อนกับเขาไปก่อนไม่เป็นไรผมเชื่อว่าคนเรามันมีจังหวะที่ใช่อยู่แล้วในทุกๆชีวิตและในทุกๆสรรพสิ่งไม่ใช่ว่าเราจะไปควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นดั่งใจเราได้แต่ยังไงแล้วก็ตามขอให้เราเรียนรู้ว่าทุกอย่างมีเหตุผลด้วยกันเสมอสิ่งที่เราเจอในวันนี้มันคือการทดสอบเป็นแบบทดสอบที่ยิ่งใหญ่ที่มันทดสอบเราอยู่ว่าเราจะผ่านไปได้หรือเปล่านั่นมีผู้คนมากมายที่สอบตกเรื่องราวเหล่านี้เยอะเต็มไปหมดเลยในสังคมเพียงว่าเขาแพ้ใจเพียงว่าเขาบอกว่าเขาไม่เคยรักใครแบบนี้มาก่อนเลยไม่เคยมีใครดีกับเขาขนาดนี้ผมอยากจะบอกว่าคนที่เขาดีกับเราเพียงว่าเขาก็เห็นว่าเรามีผลประโยชน์ต่อเขาเท่านั้นเองถ้าเขารักเราจริงๆผมเชื่อว่าเขาจะไม่ทำแบบนี้หรอกเขาก็จะทำให้มันชัดเจนเขาก็จะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยแสดงออกมาให้เรารับรู้ว่าเรามีค่ามากแค่ไหนการที่คนบางคนมีเมียมีผัวอยู่แล้วและเขาหาผัวน้อยเมียน้อยนั่นหมายความว่าเขาอาจจะเห็นเราเป็นแค่เบอร์2เท่านั้นเองผมก็เลยอยากจะถามว่าถ้าเกิดสมมติคุณเห็นตัวเองเป็นเบอร์2จริงๆคุณรับได้จริงๆหรือเปล่าคุณจะสามารถมีความสุขท่ามกลางความสุขของคนที่เขาไม่ได้ตั้งใจจะให้ความสุขคุณจริงๆหรือเปล่าภาพมายาคติความมโนเพ้อฝันนั่นคือสิ่งที่คุณต้องการจริงๆไหม ถ้าเกิดสมมุติว่าคุณไม่ต้องการผัวเดียวเมียเดียว คุณก็ต้องตกลงกับทุกๆสิ่งในชีวิตของคุณ คุณต้องเปิดตัว คุณต้องยอมรับว่าคุณไม่ใช่คนที่ชอบเดินตามแบบแผนของสังคมที่วาดไว้ คุณแค่ยอมรับสิ่งที่คุณเป็นเท่านั้นเอง และคุณจะรู้ว่าทุกอย่างไม่ได้เป็นอย่างสิ่งที่คุณคิดเสมอไป เมื่อความต้องการจริงๆกับการใช้ชีวิตมันไม่สอดคล้องกับชีวิตมวลรวม จะกลายเป็นสิ่งที่เราทำไม่ใช่ตามสิ่งที่เราปรารถนา เมื่อชีวิตที่เราทำนี้เป็นสิ่งที่เน้นย้ำมากที่สุดว่าเราจะเป็นแบบนั้น ไม่ใช่สิ่งที่เราปรารถนา ขอให้เราตระหนักรู้ให้ชัดเลยว่าสิ่งที่เราทำในวันนี้กำลังบ่ายหน้าไปยังสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ ไม่ใช่สิ่งที่เราตั้งใจที่อยากให้มันเกิดขึ้น ความปรารถนาเป็นแค่ส่วนหนึ่งส่วนเสี้ยวที่ก่อให้เกิดการกระทำต่อไป แต่ถ้าเราปรารถนาแต่มันย้อนแย้งกับการกระทำยังไงแล้วไฟนอลก็คือการกระทำอยู่ดี ก็จะเป็นตัวกำหนดวิถีชีวิตต่อไป ขอให้ทุกคนเรียนรู้ว่าเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นบนสังคมในณวันนี้กำลังเชฟเราทุกๆคนกำลังปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างหาที่สุดไม่ได้ การปรับเปลี่ยนความคิด mindset ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้ชีวิต มุมมอง ประสบการณ์ ความสุขความทุกข์ รวมไปถึงธรรมะเองก็ตาม ทุกคนกำลังมี perception หรือการที่รับรู้แตกต่างกันไปกับยุคอดีตอย่างมากมายมหาศาล เพียงเพราะเขาได้รับสื่อและมีความคิดของตัวเองโดยเชื่อว่าความคิดเหล่านั้นเป็นความคิดที่ถูกต้องทั้งหมด การเรียนรู้จะสอบทานเองถูกลดทอนลงไป การเกรงกลัวต่อบาปหรือว่าการมีศีลธรรมก็ลดหย่อนลงไป ตามเหตุปัจจัยที่มันควรจะเป็น นี่แหละจึงเรียกว่ายุคสมัยและนี่แหละจึงเป็นสิ่งที่เน้นย้ำว่าเราควรที่จะรับรู้เรื่องราวนี้ให้มากขึ้น และเราจะเข้าใจว่าการที่เรามีความสุขเป็นความทุกข์ของคนอื่น เราจะมีความสุขอย่างแท้จริง ผู้คนมากมายอยากให้ชีวิตของตัวเองดีขึ้น แต่ไม่สามารถอดทนมีวินัย รวมไปถึงฝืนกิเลสในใจที่มันหนักหนาได้เลย ผมเข้าใจดีว่าความรักครั้งนี้เป็นความรักที่แท้จริงสำหรับคุณ แต่ถ้าเกิดสมมติว่ามันเป็นความทุกข์ที่แท้จริงสำหรับคนอื่น คุณกล้าจะเสียสละมันหรือเปล่า บางครั้งคนเราต้องเสียสละความสุขของตัวเองบ้าง เพื่อที่หาความถูกต้องหรือถูกทำนองคองธรรม มันไม่ใช่ว่าเราจะทำทุกสิ่งทุกอย่าง อย่างสิ่งที่เราตั้งใจ แต่เราหลงลืมไปว่าความสุขของเรามันอยู่บนความทุกข์ของคนอื่นตลอดเวลา ในขณะที่เรามีความสุขเขากำลังร้องไห้ ในขณะที่เรากำลังยิ้ม เขากำลังเศร้าเสียใจ และในขณะที่เรากำลังเพลิดเพลิน เขากำลังทุกข์ระทมขมขื่นอย่างหาที่สุดมิได้ นี่หรือเปล่าที่เราเรียกว่าความสุข นี่หรือเปล่าที่เรากำลังเบียดเบียนคนอื่นอยู่ที่เราไม่รู้ตัว ผมอยากจะบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้มากขึ้น ขอให้เราตกลงกันดีกว่า เปิดใจคุยกันไปเลย ไม่ว่าคุณจะคุยกับแฟนคุณ หรือคุณจะไปคุยกับภรรยาของแฟนคุณ คุณก็แค่เรียนรู้ว่าทุกอย่างต้องชัดเจน ความสุขความทุกข์ของคนเราผมเชื่อว่าเราคุยกันได้ แต่ไงแล้วก็ตามขอให้เราเข้าใจให้ดีว่าการแอบการซ่อนการปิดบังไม่ใช่เป็นเรื่องที่ดี การคุยกันแน่นอนไม่มีใครรับได้หรอก เพียงแต่เราแค่ต้องเริ่มต้นที่จะเปิดใจรับฟังอะไรบ้างมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเอง แล้วก็จะรู้ว่าโลกใบนี้มันไม่ได้มีแค่แง่มุมเดียว ทุกอย่างอาจจะดีขึ้น แต่มันอาจจะไม่ดีที่สุด แต่ขอให้เราเปิดใจ ว่าถ้าเราเลือกทางนี้จริงๆเราก็ต้องไปต่อและความทุกข์ที่เราได้รับก็ควรที่จะไปต่อเช่นเดียวกันสุดท้ายนี้ทางนี้ส่วนประกอบของชีวิตที่ดีจำเป็นจะต้องออกมาจากจุดที่ไม่ใช่ให้เร็วที่สุดและอดทนในจุดที่ใช่มากที่สุดและเมื่อไหร่ก็ตามที่เราเรียนรู้เรื่องราวนี้ให้มากขึ้นว่าจุดที่ใช่ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องอดทนอะไรเลยเผลอๆจุดที่ไม่ใช่เนี่ยอาจจะไม่ต้องอดทนอะไรเลยด้วยซ้ำขอให้เราเรียนรู้ว่าถ้าเรามีสามีแต่งงานไปแล้วมีลูกไปแล้วและสามีเราปันใจให้คนอื่นมีเมียน้อยเรารับได้หรือเปล่าถ้าเรารับได้แบบนี้เราทำเลยแต่ถ้าเรารับไม่ได้อย่าทำแบบนี้อีกเด็ดขาดคนเราทำอะไรได้อย่างนั้นฉันใดฉันนั้นนี่มีอยู่จริงถามตัวเองในสิ่งที่เราทำว่าถ้าเกิดสมมติวันหนึ่งเราโดนบ้างเราจะมีความสุขจริงๆไหมวันนี้เรามอบความทุกข์กับคนอื่นวันนี้เรามีความสุขบนความทุกข์ของคนอื่นที่เขาเป็นคนที่แฟนเรารักมากหรือว่าเขามีลูกกันอยู่แล้วสิ่งนี้เราไม่ได้กระทบเพียงแค่คนคนเดียวเรากระทบทั้งครอบครัวเรากระทบเป็นสายใยโยงใยเต็มไปหมดเลยเปลี่ยนแปลงเรื่องในวันนี้รับรู้ว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ชอบทางนี้ออกมาให้เร็วที่สุดแต่ถ้าเราชอบเจรจาต่อรองลองลุยดูแต่แน่นอนผลกรรมไม่ได้ดีอย่างสิ่งที่เราคิดแน่นอนทุกคนมีทางเลือกว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ผมแนะนำว่าให้พอแค่นี้ดีกว่าเพราะผมแนะนำในการที่เราจะมีผัวเดียวเมียเดียวให้มากที่สุดเมื่อมันลดผลกระทบให้มันเป็นวงกว้างเราก็จะรับรู้ว่าเราควรจะมีเวลาให้กับใครให้กับลูกให้กับครอบครัวของเราหรือให้กับความรักที่เป็นความรู้สึกลวงๆแล้ววันหนึ่งมันก็จะหมดไปผมเชื่อทุกปัญหาย่อมมีทางออกเสมอขอบคุณครับ
รวมถึงคุณสามารถแชร์ประสบการณ์ผ่านทาง Facebook Twitter และ YouTube และอย่าลืมติด Hashtag เพื่อนปรึกษาหรือ Friendtalkative ด้วยนะครับ